รู้ไหมครับว่าบางทีเรื่องราวของสายการบินแค่สายการบินเดียวเนี่ยมันสามารถบอกอะไรเราได้เยอะมากเกี่ยวกับภาพรวมเศรษฐกิจทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันผ่านเคสของสายการบินเดลต้าที่ผลประกอบการของเขาเนี่ยโอ้โห มันมีอะไรซ่อนอยู่เยอะกว่าที่เราคิดครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ทุกครั้งที่เราเดินขึ้นเครื่องบิน เราจะเห็นการแบ่งโซนที่นั่งใช่ไหมครับ มีตั้งแต่ชั้นประหยัดไปจนถึงชั้นธุรกิจ ชั้นหนึ่งอะไรก็ว่าไป ซึ่งไอการแบ่งโซนที่นั่งนี่แหละครับ จริง ๆ แล้วมันก็เหมือนภาพจำลองย่อมๆของสังคมและเศรษฐกิจของเราเลยนะ ที่ตอนนี้มันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆอยู่ ทีนี้เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากไหน ก็มาจากรายงานผลประกอบการล่าสุดของ Delta เลยครับ คือเขาเปิดเผยกลยุทธ์บางอย่างออกมา ที่แบบว่าถ้าดูเผินๆนะ มันเหมือนจะสวนทางกับความเข้าใจของคนทั่วไปเลย แต่เชื่อไหมครับว่าผลลัพธ์ที่ได้กลับมาเนี่ยมันน่าทึ่งมากจริง ๆ แล้วคำถามสำคัญมันก็เลยเกิดขึ้นมาครับว่า เอ๊ะทำไมล่ะทำไมสายการบินถึงไปโฟกัสที่นั่งที่แพงที่สุด ในจังหวะที่ยอดขายที่นั่งถูกๆ เนี่ย มันกำลังตกลง คือในยุคที่หลายคนต้องรัดเข็มขัดกันขนาดนี้ทำไมเดลต้าถึงกล้าเดิมพันกับตลาดบนแบบเต็มสูบขนาดนี้ล่ะครับ มันมีอะไรอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน โอเค เพื่อที่จะเข้าใจกลยุทธ์นี้ได้แบบเคลียร์ๆนะครับ เราต้องไปตามรอยเม็ดเงินกัน ก็คือไปดูที่ตัวเลขกันเลย เพราะอย่างที่เขาว่ากันตัวเลขไม่เคยโกหกครับ และมันกำลังจะบอกเราทุกอย่างเลย เกี่ยวกับความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเดลต้าในครั้งนี้ แล้วนี่เลยครับความจริงข้อแรกที่แบบชัดเจนมาก ดูสิครับรายได้จากฝั่งห้องโดยสารพรีเมียมเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แต่ในทางกลับกันรายได้จากห้องโดยสารหลักหรือชั้นประหยัดกลับลดลง มันสวนทางกันแบบสุดๆไปเลย แล้วพอมาดูเป็นกราฟนะ โอ้โห ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่เลยครับ ยอดขายตั๋วพรีเมียมโตขึ้นตั้ง 9%เมื่อเทียบกับปีก่อน แต่ในขณะเดียวกันยอดขายตั๋วชั้นประหยัดกลับติดลบไป 4%เลยนะครับ ไอช่องว่างที่มันห่างกันถึง 13%นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้เลย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะ ลองมาดูตัวเลขนี้ครับ แค่รายได้จากบัตรเครดิตที่ทำร่วมกับ American Express แค่ไตรมาสเดียวนะครับปาเข้าไป 2,000 ล้านดอลลาร์ แล้วยังเพิ่มขึ้นอีก 12%ด้วย คือมันเป็นตัวเลขที่เยอะมาก แล้วมันก็ชี้ให้เราเห็นเลยว่ากำลังซื้อของลูกค้ากลุ่มนี้มันมหาศาลขนาดไหน และเพื่อตอกย้ำเรื่องนี้นะครับ ประธานของ Delta เองก็ออกมาพูดเลยว่า การเติบโตส่วนใหญ่ของเรา หรืออาจจะเกือบทั้งหมดเลยด้วยซ้ำจะมาจากส่วนพรีเมียม คือมันชัดเจนมากครับ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน แต่มันเป็นกลยุทธ์ที่เขาวางแผนมาอย่างดีแล้ว พวกเขารู้ว่าขุมทรัพย์มันอยู่ตรงไหน แล้วก็กำลังมุ่งไปทางนั้นแบบเต็มที่เลย นี่มันคือการพลิกเกม พลิกโมเดลธุรกิจเลยก็ว่าได้นะ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ที่นั่งหรูๆแพงๆเนี่ยอาจจะเป็นแค่ตัวล่อ เป็น loss leader เอาไว้สร้างภาพลักษณ์เฉยๆ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ ตอนนี้มันกลายเป็นเครื่องจักรทำเงิน เป็นตัวทำกำไรที่สำคัญที่สุดของสายการบินไปแล้วเรียบร้อย เอาละครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพของ Delta แล้ว เราลองซูมเอาออกมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันบ้างดีกว่า เพื่อที่จะเข้าใจปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจที่มันใหญ่กว่านั้น ซึ่งเป็นตัวอธิบายเลยครับว่าทำไมกลยุทธ์แบบนี้ของ Delta มันถึงได้ work ขนาดนี้ ปรากฏการณ์นี้เขามีชื่อเรียกครับว่า เศรษฐกิจรูปตัว K ใช่ครับ ตัว K ที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละครับ ลองนึกภาพตามดูนะ ตัว K มันจะมีแขนข้างหนึ่งชี้ขึ้น แล้วก็อีกข้างหนึ่งชี้ลงใช่ไหมครับ ไอ้แขนที่ชี้ขึ้นเนี่ย มันก็เปรียบเหมือนกับกลุ่มคนหรือธุรกิจที่ฟื้นตัวเร็วมาก รวยขึ้น ส่วนแขนที่ชี้ลงก็คือกลุ่มคนที่ยังลำบากอยู่ ยังดิ้นรนกันต่อไป มันคือภาพของการฟื้นตัวแบบไม่เท่าเทียมกัน ที่มันถ่างออกจากกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วพอเราเข้าใจเรื่องเศรษฐกิจรูปตัว K แล้ว ทีนี้ทุกอย่างมันก็คลิกเลยครับ นี่แหละคือสิ่งที่ Delta ทำ พวกเขากำลังวางกลยุทธ์ที่มันสอดคล้องกับภาพนี้แบบเป๊ะๆเลย คือเขามองเห็นว่าไอ้แขนบนของตัว K กลุ่มคนที่มีกำลังซื้อสูงเนี่ยมันกำลังโตวันโตคืน ก็เลยตัดสินใจทุ่มทรัพยากรทั้งหมดไปที่นั่น เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลย ทีนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยต่อว่า เอ๊ะ แล้วกลยุทธ์ที่ไปเน้นแต่ตลาดบนแบบสุดโต่งขนาดนี้ มันจะยั่งยืนเหรอในระยะยาว คำตอบมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าวงจรความภักดีของลูกค้าพรีเมียมครับ คือมันมีเรื่องของจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ ลองคิดดูสิครับพอคนเราได้ลองสัมผัสกับประสบการณ์ที่มันสบายกว่า พิเศษกว่าแค่ครั้งเดียว มันเหมือนเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ในใจเราไปแล้วอะครับ แล้วมันยากมากนะ ที่จะยอมกลับไปใช้บริการแบบเดิมๆในระดับที่ต่ำกว่า แล้วตัวเลขมันก็ยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนเลยครับ ดูสิครับ อัตราการรักษาลูกค้าพรีเมียม คือคนที่กลับมาใช้บริการซ้ำเนี่ย สูงถึง 85% เลยนะ นี่มันแปลว่าอะไร แปลว่านี่ไม่ใช่แค่การขายตั๋วเป็นครั้งๆไปแล้ว แต่มันคือการสร้างฐานลูกค้าประจำที่แบบเหนียวแน่นมาก แล้วก็สร้างรายได้ที่คาดการณ์ล่วงหน้าได้ด้วย เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้มันเลยกลายเป็นวงจรที่ทรงพลังมากๆ คือเริ่มจาก 1. ดึงดูดลูกค้าเข้ามาด้วยผลิตภัณฑ์พรีเมียม 2. ลูกค้าได้ลองประสบการณ์ที่มันดีกว่า สบายกว่า 3. แนวโน้มที่เขาจะกลับมาซื้อซ้ำมันก็สูงมาก และ 4. มันก็กลายเป็นฐานลูกค้าที่ทั้งทำกำไรได้เยอะ และภักดีต่อแบรนด์สุดๆ มันเป็นลูปที่เสริมพลังให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว จากที่เราวิเคราะห์กันมาทั้งหมดเนี่ย มันพาเราไปสู่คำถามที่มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ลึกซึ้งกว่าเดิม เกี่ยวกับภาพที่เรากำลังเห็นอยู่ในสังคมทุกวันนี้ครับ และนี่คือคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากครับว่าไอ้ปรากฏการณ์ที่ทุกอย่างมันดูพรีเมียมขึ้น หรือที่เรียกว่า premiumization เนี่ยจริง ๆ แล้วมันสะท้อนอะไรกันแน่ มันเป็นแค่เรื่องของการที่บริษัทต่างๆ เขาปรับตัวตามกำลังซื้อของคนรวยที่เพิ่มขึ้นแค่นั้นหรือเปล่า หรือมันคือภาพสะท้อนของโลกที่ผู้คนยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อซื้อความพิเศษ เพื่อแยกตัวเองออกจากความธรรมดา ในสังคมที่ความเหลื่อมล้ำมันยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวันคำถามนี้คงไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่เรื่องราวของ Delta ในครั้งนี้ ได้ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันต่อครับ